สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกุริเต้
ซัน
แซ่บ
แซ่บในรายการปากว่าเวที
จ้า ป้าป้าเบอร์เช ใครเรียก
ใครเรียก
คุยกับใครเล่นใครเรียก
ใครเรียกมีคนเรียกแล้วเหรอ
มีคนเรียกแล้ว
อะไรนะ อะไรนะ
ใครอะ
ผีหรือเปล่า
ใครเรียก
มีคนเรียกเหรอ
นี่ไง
อ้าวชา โอ้โห
โอ้แต่งตัวอย่างนี้แล้วพี่จะเหลืออะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ชาแต่งตัวให้เกียรติพิธีกรหญิงพี่หน่อย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชาเดี๋ยวพี่ไปส่งแก๊สก่อนเดี๋ยวมา
ยังยังยัง
ไม่ใช่เสิร์ฟอาหารก็พอ
ขึ้นมาคุยกันข้างบนแล้วขึ้นมา
ขึ้นไปคุยข้างบน
ขึ้นมาคุยกันข้างบน
ไม่ไม่ไม่ชาพี่ไม่สะดวกสะดวก
ชา ไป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 แล้วไปไปหาชาไปไปเดี๋ยวขึ้นไปหา
ขึ้นข้างบนเหรอ
สวัสดีน้ำชา
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำชา
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
น้ำ
มาด้วย
ะ
ชาไม่มี
กันเนาะ
น้ำชา
สวัสดีครับใช่
ค่ะ
หน่วยงานที่โทรไปติดต่อน้ำชาเขาไม่ได้บรีฟเสื้อผ้าเหรอ
อ่าอ่า
ไม่ต้องถามพี่ว่าคงบีบสภาพพี่
อ่า
เออใช่เออใช่โอ๊ย
ไหนยืนก่อนยืนก่อนยืนอีกรอบ
เออ
หมุนรอบนึงหมุนรอบนึง
น้ำชายืนประกบหน่อยนิดนึงได้ไหมฮะว่าแต่งตัวมามันใกล้เคียงขนาดไหน
บรีฟแล้วไปโรงเรียนอินเตอร์ดูคุณแม่สิ
ฮะ อย่ายุ่งคุณแม่จะนอนแล้วอย่ายุ่งคุณแม่
แต่หนูว่าพี่จีบเธออยู่ใช่ปะน่าจะเป็นทอม
ใช่ พี่เป็นทอมฮะเป็นพี่นาคพี่ปัญญาตัว
เดี๋ยวพี่นาฏมาแล้วพี่นาฏ
ไม่ได้
พี่นาฏก็มา
คุณคุณจะพูดอย่างนี้กับผู้นำแฟชั่นไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยคุณสองคนเหมือนมาด้วยกันเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ไม่มันไม่มีที่ผมนั่งผมขอมานั่งแขกด้วย
ทำไมอ่ะ
เหมือนคุณเป็นคนขับรถแล้วก็ขับรถมาให้
เหมือนเป็นงานคู่โอ
ครับผม
เขา
ครับผม
เออ
ช่วยช่วยพาคุณนายมา
คุณเห็นไหมฮะข้างหลังดิฉันนะฮะ
ครับฮะ
ฝีมือของน้องน้ำชา
ใช่แหละ
นี่ฝีมือชาเลยเหรอ
ใช่
แบรนด์ชื่อว่า
ชีรณัฐค่ะชื่อของชาเลยชื่อของชาเลย
อ๋อชื่อจริงเลย ชีรณัฐ
แล้วเรานะเคยไปงานอีเวนต์คิดอยากจะยืมน้องน้ำชาเพราะน้ำชาบอกว่าเออได้เลยนะพี่พอเปิดเข้าไปเดี๋ยวแหว่งตรงนู้นเดี๋ยวโผล่ตรงนี้แล้วนะโอ้ป้าไม่ได้เลยอะ
ใช่ไม่ได้เหรอ
ป้าต้องปิดมิด
โอดป้าต้องหุ่นอย่างนี้
ไม่แต่ว่าแต่แต่ว่านี่โปน้อยลงเลยนะคือคือชาจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะโปหรอกแต่รู้สึกว่าผู้หญิงมันแบบชอบเปิดหลังชอบอะไรมันดูด
วับแวม
มีนิดๆ
ี
หน่อย
อ๋อมีดู
หน่อยๆ
อ่ามันดู
เซ็กซี่บ้าง
แวม
เซ็กซี่มันดูแบบเออ
มันก็น่ามองนะผู้หญิง
อืมอืม
อย่างนี้
ไม่แล้วเสื้อผ้านี่คือออกแบบด้วยตัวเองเลย
ใช่ค่ะ
โหยเก่งอะ
ใช่
เป็นดีไซเนอร์เองเลย
ใช่ค่ะคือชาจบทางด้านดีไซน์มาอยู่แล้วใช่แต่ว่าก็แบบก็ฟลุกได้เข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติไม่มีในวงการชาก็คงมาแนวนี้อยู่
เออ
ทางนี้อยู่
แนว
แล้ว
แล้ว
เสื้อผ้าอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ทำไม่ได้ทำแค่เสื้อผ้านะทำอะไรนะลิปกลอสเป็นก็ทำกลอส
ทำลิปทำลิปด้วยค่ะไปทำทำลิปลิปสติก
ซึ่งเคยไปออกรายการหนึ่งแล้ววันนั้นน่ะไม่ใช่คิวอ้นที่ได้ไปทุกคนได้หมดยกเว้นอ้นงงมากแต่วันนี้ชามาแล้ว
ชามาแล้วต้องมาให้เธอเหรอ
ที่พูดแค่นี้มีอะไรหรือเปล่ามันต้องมีสาเหตุแล้วล่ะเราต้องได้แล้วล่ะเราต้องได้แล้ว
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ล่ะ
จะพูดถ้าจะพูดกันสักขนาดนี้แล้วแล้ว
เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยสิ
ชาแน
ก็
คุณแม่พูดใหม่สิคุณแม่พูดอีกที
ต้องให้อ้นวันนี้เหรอ
นี่แหละ
อันนี้ แบรนด์ชื่อว่า Red เลยเหรอ
ไม่ใช่
แร
Rat
ด
อ๋
Rat
แรด
อ
Rat ใช่ไหมฮะ
แร ดใช่
Red Red
มันมี
ทำไมถึง
ค่ะ
ความหมายเป็นภาษาอังกฤษว่าเลิศ
ชื่อนี้ล่ะหนู อ๋อเหรอ
อ่าแรดด้วยเหรอว่าแหกกดซ่าแสบซ่าผู้หญิงที่แบบเปรี้ยวๆ
อืม
กากันหน่อย
อะไรอย่างงี้
เออหรือว่าจะย่อจากอืม
อากากันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สีก็มีเฉดต่างๆ
อืม
ใช่ซึ่งสีที่ที่ชาถ้าเป็นคนเลือกสีเองหมดเลยนะ
เออ
อ๋อน้องชาเลือกเอง
ก็คือสีที่เลือกเนี่ยคือเหมาะกับผู้หญิงผิวสองสีผิวขาวผิวคล้ำอะไรได้หมดเลย
อ่าฮะ
จ้ะ
คือทาแล้วมันจะไม่ drop คือบางสีนะทาแล้วโอ๊ย
บอกคะ
โอ้ยโบ
หาเรื่องให้
บอสสกปรกหมดเอากระดาษทิชชู่ไปเช็ดลิปลิปเขาเดี๋ยวนี้
ทำไมกิน อาปากและกินเข้าไปด้วยอ่ะ
ดูสิ
ไม่ drop จริงด้วย
แล้วเปื้อนฟันด้วยโบน่าเกลียดมาก
บอของน้องเขาดีอ่ะลูก
สวยนะ
ให้ดูว่าผู้ชายทายังเนียนขนาดนี้เลย
สวยเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบสี metallic metallic แล้วสีทุกอันอะคือผสมกันได้ด้วยนะคะ
เออ
ผสมออกมาเป็นสีสมมติแบบเราอยากได้สีแดงที่ดูค้ำลงเลย
เออเออเออ
แล้วก็ผสมสีน้ำตาลเข้าไปในแดงแล้วก็
อ๋อหนูก็ผสม
อ๋อก็อ๋อแล้วก็แล้วก็
คนคนคน แล้วก็แล้วก็ทาได้เลย
ดีไซน์
อืมแดงจริงด้วย
แต่คุณคุณอยาก
อย่างนี้
น้ำชาเอาแรงบันดาลใจพวกนี้ในการทำนี่มาจากไหนฮะ
ทุกอย่างที่ฉันทำมันคือสิ่งที่ฉันแบบชอบอยู่แล้ว
แล้วอย่างอย่าง
มัน
detail เยอะ มาก
character character ของการดีไซน์
ค่ะ
แบรนด์ชีรณัฐเนี่ย มันเป็นแนวไหนยังไง
ก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเรียกว่าอะไรอะเฉียวเปรี้ยวมีความ
ต้องให้แล้วล่ะต้องให้แล้วล่ะ
มีความแบบ
เลือกอยู่
เอาไปเลยไหมคะ
อ่ะ
ลองทุกสีเลย
เออนั่งจริงจังมาก
มี
ดีนะ
มีความแบบ modern อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะมีความแบบ feminine เป็นคนละเอียดมี detail อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ใช่
วิ่งเต้นเลยสามสีนี้ดีมาก
เออที่แยกไว้นี่คืออะไรเหรอฮะ
อะไรนะ
มาแม่นี่นี่
ได้เดี๋ยวเอาให้พี่อ้นเลยเดี๋ยวเอาให้พี่อ้นเลยได้เลยเอาให้
ฮะ อันนี้มัน tester ไม่ใช่หรอ
ฮะอะไรนะคะ
อันนี้มัน tester เปล่า
ไม่เลย
อ๋อ <laughs> ใช่มีจริงๆใช้ได้ประมาณสามครั้งอะค่ะหมดละ
ชา
เออเออเอาสิเอาสิ
เดี๋ยวซาวอันใหม่ให้แหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะเดี๋ยวจัดให้
ฝนตกก็ต้องทั่วฟ้าชาเอ้ย
หักเฉียวเชียว
อ่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีมาคุยกันต่อ
ครับผม
ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวส่วนตัวโอ๊ย
อื มอยากรู้ตรงนี้แหละ
เปิดเผยด้วยกันอยากจะถ่ายทอดสดตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะ
ถามน้ำชา นั่นน่ะสิ สวยไหม
สวย
หัวเราะอะไร
แรดแรดไงแรด
ฮะ
สีอะไรเธอสีอะไร
เป็นเป็นพิธีกรไงต้องหัวเราะแบบไม่มีเหตุผล
เธอสีอะไรเธอสีอะไร
นี่สี nude nude ของน้องน้ำของน้องน้ำชาของแบรดเนี่ยนะคะ
อ่า
จะเป็นนูดที่ไม่ป่วย
เอาหัวเราะ
ปกติ <laughs> ปกติถ้าเราจะทานูดเนี่ยทาปั๊บเรา
โอ้เราเฟกมาก
เอาหัวเราะอีกหัวเราะ
จะต้องเข้าโรงพยาบาลว่าโอ๊ย
มันจะปากซีดเหมือนก็โรงพยาบาล
ใช่แต่นี่เป็น
มันบิ้วบ่อยเหลือเกิน
เป็นนูดแบบ
ดูแบบว่ามีสุขภาพดี
ไม่ป่วย
เออ
อ่า
แต่ตาเราอะเริ่มเริ่มดำแล้วนะ
ไม่นูดละ
คุณคะคุณบล็อกสโมกี้มาทำไม
เด้บอกเลยความร้ายกาจในละครที่ชาเล่นล่าสุดเพียงชายคนนี้เนี่ยโอ้โห
โห
โอ้ย
ดีมาก
โอ้โหนี่คือดูไหม
ดูแฟนผมดูร้ายมากแต่ว่าร้ายแล้วสวยแฟนชมมาเลยว่าน้ำชาสวย
ตอนถ่ายทำนะสงสารนั่งเหนื่อยอยู่คนเดียวในกองอ่ะ
แรงสุดอะเหรอ
ดึงดอกไม้ต้องกระชากต้อง
คนเดียวเลยเหรอ
เอางี้เราพูดถึงผู้กำกับดีกว่าคุณโอดึง character นั้นเราออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่โอดึง character นั้นออกมาจริงๆเลยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเหนื่อยจริงๆแบบทั้งเรื่องคือ มีแต่คนเกลียดไม่มีใครรักเลยทั้งเรื่องนะ character
เออ
เออ
คือเหมือนอยู่คนเดียวอะอยู่คนเดียว
อ่ามันแรงอ่ะ
ครับ
ตลอดเราต้องวีนต้องกรีดกราดอันตลอดเลยอย่างเงี้ย
แล้วนอกจากฉัน นอกจากจะเหนื่อยแล้วฉันก็เครียดด้วย
ครับ
เครียดจริงๆนะ
อืม
เนาะ
คือเครียดแบบคือคัดมาแล้วก็ยังมีความเครียดอยู่อะไรอย่าง
มันจมอยู่ใช่ไหม
มันยังติดกับเราอยู่
เงี้ย หุยเคยแบบจนกระทั่งนอนไม่หลับอะเพราะคิดว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะทำได้ไหมเนี่ยคือมัน
เพราะแรง
อืม
ขนาดนั้นเลยอะคือมันแบบกดดันมากแต่ว่าเราก็ทำให้ดีที่สุด
มันกดดันใช่ไหมฮะ
ที่แบบจะทำได้
ไม่แต่ได้ข่าวว่าพอเล่น
เหรอ แต่ก็ feedback ดีอ่ะ
ใช่ feedback ดีได้ข่าวว่าจะเล่นอีกร้ายบทร้ายอีกเหรอ
ใช่
ก็ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่จะให้โอกาส
ติดใจหรือยังไง
ป้อ
โอ้ยแต่ว่าพี่แอนน่ะเป็นคนบอกเลยเลยนะว่าน้ำชาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากนะคือถ้าไปสะกิดโดนต่อมของเขาได้สักจึ๊กนึงเนี่ย
ว่า ปึ้งหนึ่งนะติด
เขาจะเป็นร้ายแบบที่ไม่ใช่ร้ายเชยอ่ะร้ายเป็นร้ายเขาเรียกว่าร้ายทันสมัยอ่ะเออ
ผู้ดี
อ๋อ
ที่เป็นเกิดขึ้นจริงมีแบบนี้ในสังคม
ไลฟ์แบบไฮไฮไลฟ์แบบ
ใช
คือ่จริงๆอ่ะชักก็ไม่ค่อยดูชอบเป็นคนเอาจริงๆนะเป็นคนไม่ดูละครเลยไม่ติดตามข่าวบันเทิงไม่อะไรนี่นั่นเลยนะคือแบบแต่ชอบเป็นคนชอบดูหนังไงแล้วก็ติดอาจจะติดความแบบคือหนังมันจะมีความเรียลอะไรบาง
อืม อืม
เออ
อย่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยติดแบบนั้น
หนังต่างประเทศอะไร
เออใช่
ดูหนังเยอะ
อย่างนี้หรือหนัง
คือคำว่าร้ายคำว่าร้ายมันไม่ได้มันไม่จำเป็นต้องแบบ
หนังไทยด้วย
ห้าสี่สามสองแวะ
ต้องโวยวายตลอดเออ
อะไรอย่างเงี้ยคือว่าอาจจะแบบ
เออ
มันต้องมา inner เนาะ
ไหลลึก
เนาะ
ซึ่งบทของน้ำชาตอนแรกติดต่ออ้นมานะ
อืมอ้น
ลา แล้ว
จะได้ไม่สมมิกาตอนแรกใช่ไหม
แล้วอ้นไม่เล่นหรือว่าอ้นไม่เล่นหรือว่าคิวไม่ได้หรือว่าเขาเปลี่ยนใจ
เขาอ่านผิดจริงๆก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่ ก็เลยไม่ใช่
ต้องสวย
คือถ่ายไปแล้วครึ่งเรื่องเราเพิ่งมารู้ว่าเอ๊ะ
ยังไม่ทันได้ถ่ายยังไม่ทันได้ถ่าย
ไม่ใช่ของชานะจริงๆเราต้องเป็นของพี่อ้นนะ
ยังไม่ได้ fitting เลย
ขั้นตอนการติดต่อ
อ๋อ ยังไม่ได้ fitting
เขาก็ไม่ใช่
ยังไม่ได้เริ่มเลย
เลย
แล้วตอนนี้ถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่
เนี่ย
ตอนนี้ก็มีเอ่อรักกันพลวันช่องสามค่ะพี่แหม่มทิติมาค่ะ
เล่นกับพี่เออนันต์
แต่เขาไม่เคยเจอกันเลยนะ
ใช่ไม่เคยเจอกันเลยนี่จะจบเรื่องแล้วยังไม่เจอเลย
เออ แต่เดี๋ยวพอถ่ายรายการเสร็จปั๊บจะไปเจอ
ใช่
อ๋อเหรอฮะ
สมุทรสาครสามซีน
เขาต้องไปถ่ายละครต่อ
เล่นกับลุง
ไปถ่ายละครต่อซึ่งตอนนี้ละครที่ถ่ายอยู่เล่นกับใครบ้างอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มีไอพิชยานะคะมีพี่เอ
อืม
อ่า
มีเอ่อใครอย่างเงี้ยน้อง น้องนาย
อืม
น้องนาย
อุ้ยน้องนายน้องนาย
เจเจเรียกก่อนเจเจ เนี่ยเนี่ย
น้องนายพี่เดียว
พี่เดชสุริยอน
โอ้ยเดี๋ยวนี้ลูกก็เลยนะ
เดียวพี่เดียว
เดี๋ยวสุริยนอาจจะกินลูกลูกเราลูกเรา
ไม่
เอาลิปสติกมาทาหน่อย
และและและอย่างเรื่องใหม่นี่
เน้นปากแรง
อย่างเรื่องใหม่บทบาทเป็นไงบ้างครับชา
ค่ะก็
เรื่องที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ย
ร้ายไหม
ก็มันคล้ายๆกับสมมิกาแต่ไม่ร้ายอะค่ะ
ร้ายน้อยกว่าสมมิกา
ใช่ร้ายไม่ร้ายเลยดีกว่าแต่ว่า
เอางั้นก็ไม่เหนื่อยอะสิ
ไม่ได้เป็นตัวร้ายอะสิ
แต่แต่ character มันก็จะเป็นแบบเวอร์เวอร์ดูแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เชิดเชิด
คุณหนูคุณหนูเชิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อแต่ไม่ได้ร้ายจะไปเอาอะไรของใคร
แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ได้ร้ายเหมือนสมิกา
ถ้าอย่างชาเนี่ยในวงการชาจะสนิทกับใครบ้าง
อืม
เพื่อนในวงการล่ะจริงๆไอก็สนิทนะคะก็แบบไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เดี่ยวเวลาเจอกันก็คุยกันแบบ
อืม
เมามอย
สนิทนะแต่พี่เดี่ยวเขาจะเป็นแนวแบบไม่ค่อยออกมาข้างนอกเวลาชวนไปไหนเขาก็ไม่ค่อยไปเขาติด
เพราะเจอเนี่ย นิ่งๆไงใช่ไหม
อุ้ย
บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชายที่ดี
มันไม่ใช่ติดบ้านเออเดี๋ยวสุโยน่ะ
อ่าเขาแบบไม่ค่อยติดบ้านใช่ มีใครอีกอะ
อย่างเราเราจะแบบว่าปาร์ตี้นิดหน่อยกรึบกรึบกรึบอย่างเงี้ยกรุบกริบ
ช่วงนี้ไม่น่าจะนิดหน่อย
ก็บอกถ้านี่ไปเที่ยวเนี่ย
ช่วงนี้
ช่วงนี้ปาร์ตี้ทุกวัน
แล้วบอกว่าตอนนี้ยังมึนอยู่เลยนะ
อ๋อมีเวลามีเวลา
ถึงตีอะไรถึงตีอะไรเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาปาร์ตี้ถึงตีอะไรอยากรู้เช้า
ไม่นะคะจริงๆมันก็แล้วแต่ว่าแบบ
ได้เรื่อยๆถ้าไม่มีงาน
อ่าเรื่อยๆแต่ว่าถ้าถ้ามีงานเราก็ไม่อะไรอย่างเงี้ย
ได้หมด เดี๋ยวบอกว่าถ้าไปปุ๊บเนี่ยทั้งร้องทั้งเต้นในชาขึ้นหมดไม่มีปัญหาเลยเต็มที่
เต็มที่ไม่มีกั๊ก
ชาขนาดไหนเวลาสนุกสนานอะความ
มีอารมณ์นี้ไหมฮะ
เท่าที่จำได้ตอนนี้นะคะก็มีแบบว่าปกติเวลาไปเที่ยวมันก็จะมีแบบนักร้องขึ้นไปร้องเพลงเวทีอะไรอย่างเงี้ย
สนุกสนาน อ่
อ่า
อ่ะแล้วเวลาที่เราแบบว่าสนุกอยู่ในขั้นแบบสนุกกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นไปกับเพื่อนแล้วปกติมันจะมีเนื้อเพลงใช่ไหม
า เอ
อ่า
อ
ไม่ฉันจำได้หยิบเนื้อเพลงขึ้นมาเควียงป้าบ
โอ้
กาดกาดยก
อุ้ย กาดล้อมน้องเหรอ
ฮะฮะ
กาดแบบขอเชิญลงนะครับ
อุ้ยกาดเชิญลง
อ๋อเขามาแรงไงเขามาแรงไง
คุณ
เชิญลงครับอะไรอย่างเงี้ยเอาไม่ไม่แต่เราก็แบบอ๋อขอโทษค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขำกันสนุกสนาน
ไม่ได้ร้อง
เขาไม่ใช่กราบคนเดียวที่กราบเขาบอกว่านี่เขาเป็นฉายาเต้นกระเทยกราบนะคะคุณ
เต็มที่ไง
โอ้นี่มันนี่เต้น
แต่ชาแปลกส่วน
เขาเต้น
เก่ง
มากอ่ะ
เก่งใช่
คือชาจะมีเพื่อนแบบผู้หญิงกับส่วนแบบจะเน้นไปทางแบบว่าตุ๊ดแกอะไรเงี้ยอ่ะเพศที่สามอะไร
เพศที่สาม
เพื่อนในวงการคนไหนที่ไปพร้อมกับเราได้กระโดดอย่างเงี้ยเหมือนพี่เต๋าสโรชา
เงี้ยจะแบบ อะอย่างรัศมีแขกเงี้ยคือสนิทมาก
โอ้โ
โอ้แล้วจะมี
โอ้
ห
แขนน่ากลัว
ยเขาเก่งจริง
รัศมีแขกเราก็ก็ไปด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมาตูมก็
มะตูมมะตูมอ่ะมะตูม
โอ้โห
ไปบ้างเหมือนกัน
มะตูมนี่ทุกกลุ่มเลยเนาะ
แก่งนี้ ได้หมดแล้วแรงทุกคนไง
เป็นอยู่ทุกกลุ่มดิ มีมะตูมเมาด้วยเออตกใจทำไม มีมะตูมเมาด้วยเออมามะตูมเร็ว
อ่า
ถ้าให้พูดถึงน้ำชาชีรณัฐนะหรอ คือไม่ยากเลย ภายนอกเนี่ยนะฮะ ดูเป็นสาวมาดมั่นไฮโซนักร้องคุณภาพเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่เบื้องลึกเบื้องหลังจริง ๆ แล้ว เขาเป็นคนที่แก่นแก้วม้าดีดกะโหลกมาก เพราะน้ำชาเวลา hang out กับเพื่อนเนี่ยนะ หลุดมากจ้าเต้นโบกบินยิ่งกว่าผีเสื้อราตรีเต้นกระเทยไหว้อะกระเทยต้องคลานเข่าเข้ามากราบแล้วก็ยอมในความเป็นแม่ของน้ำชา
มามาตูมเม
เป็นกระเทยกราบเลยเหรอ
มองไม่ออกเดี๋ยวเวลาเต้นอย่างอย่างแบบ อะไรตับแตกเพลงเธอนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะตับไตไส้พุง
ตับไตไส้พุง อะไร
รักแท้ยังไง
อะไรคือตับแตกไม่ใช่
เธอรักแท้ยังไงอ่ะ
น้ำชาพี่นะเวลาทุกวันนี้เวลาพี่ไปร้องเพลงนะพี่ต้องร้องเพลงน้ำชามีอยู่เพลงเดียวที่จะขึ้นใจอ่ะ
เออ ร้องไง
ชื่อเพลง
ไอ้รักแท้รักที่อะไรของน้ำชาเนี่ย
เออ
เออรักแท้ยังไงอ่ะ
รักแท้รักที่อะไร
รักแท้ยัง
ทุก
รักแท้
ไง
วันนี้เป็นช่วงเวลาเจ็ดปีแล้วฉันก็ยังร้องอยู่ค่ะ
รักที่อะไร ต้องร้องเพลงนี้นะ
โอ้ยเป็นเพลงที่ดังมาก
ก็เพลงดังอ่ะ
แล้วจะเต้นเพลงตัวเองไหมเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆเนี่ย
ไม่ค่อยแต่เพื่อนจะชอบเต้นเลยแต่
ขอดูจังหวะชาหน่อยได้ไหมอ่ะ
มันอยาก battle มันอยาก battle
ปาปราปาปาปราปาปาปราปาปาปราปราปาปา
ปะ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 
ปรา ปราปาปา
ปะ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 
เอ๊ะเอ๊ะ
ปะปะปะ
พอแล้วไม่เอาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่อ่าได้อยู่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 
เด้ เฮ้ยได้อยู่นะคือเต้น
ได้อยู่
เออ
ไม่เหมือนตอนร้อง
นี่นี่แค่นั่งนะคิดดูถ้าเขายืนเขาคงม้วนน่ะเขาคง
เออโอ้ ควงควงควง อ่ะช่วงนี้เห็นปาร์ตี้บ่อยไม่รู้ว่าปาร์ตี้เพราะอะไรเนอะ
โอ้ย
ช่วงหน้าช่วงหน้าต้องอยากถามหน่อยว่า
เฮ้ยช่วงนี้พอแล้วเหรอ ฉันมีลายน้ำชา
ถ่ายอะไรถ่ายอะไรถ่ายอะไรทำอะไร
มีลายน้ำชาแล้ว
ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
ค่ะ
อยากไปคุย
ติดต่อเรื่องอะไรติดต่อเรื่อง mermaid
บอกว่าให้ส่งหาง mermaid ให้หน่อย
เฮ้ยชามาเรื่อง mermaid ก่อนเร็ว
ค่ะ
อืมสินค้าหนู
เมา
ช่วงนี้
อีกอันนึงอ่ะ
อะไรโอ้
อ่าเป็น
ทำไมหนูไม่พูดให้หมด
อ๋อผ้าห่ม
มีหางนางเงือกด้วยหางหาง
เป็นผ้าห่มใช่ไหม
นี่นี่คุณผู้ชมมาดูนี่
หางพระห่มค่ะ
ทำไมทำเป็นรูปหางนางเงือกอย่างเงี้ย
คือมันห่มมันห่มแบบมันอุ่นจริงๆนะเห็นว่ามันเป็นแบบของเล่นนะมันอุ่นมาก
เหมือนถุงนอนอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วไม่คันเลย
ใช่พี่ได้แล้วชาส่งมาให้
อ๋อน่ารัก โอ้ถ้าเป็นครีบอย่างเงี้ย
สามารถพกไปขึ้นขึ้นเครื่องบินเป็นคลิปอย่างนี้เลย
กรีบ
น่ารัก
ใช่
ไปเล่นที่ทะเลได้นะอย่างเงี้ย
เออ
ได้บ้า
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกับเบี้ยไปถ่ายตรงชายหาด
เออสวยเลย
อ๋ อ
ตลกมาก
ถ้าเจ๊อยากจะเข้าไปกับใครอีกสักคนเนี่ยสองคนเข้าได้ไหมในถุงนี้
ติดกันเลยได้ไหมติดกันเลย
ได้ได้ก็เอาผัวพี่เข้าไป
ประหยัดประหยัดอะไรเบอร์นั้น
เอาไม่อยากตัวตัวติด
มัน
ประหยัด
กันไง
พอดี
มาก
อยากตัวติดกันอย่างนี้
อ๋อโอเค
อันนี้ก็หนูก็ทำ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
ผ้าห่ม mermaid เหรอ
ผ้าห่ม mermaid
ผ้าห่ม mermaid เรื่องผ้าเรื่องผ้าห่มผ่านไปมาคุยเรื่องคุยเรื่องหัวใจของน้ำชากันบ้างดีกว่า
อ่าเราก็ไป
โอ้อันนี้ต้องชี้ชัดแต่น้ำชา
คิดฟ้าเลย
ไม่ถามเลย
น้ำชา พี่ก็ไม่กล้าถามเลยค่ะแต่คันปาก
คันปากมาก
ชาปกติเป็นคนที่มีความรักเปิดเผย
อ่า
ตอนนี้ชาพูดได้ไหมว่าสถานภาพของความรักของน้ำชาคืออะไร
ชาโยกกระเดือกนิดนึง
ถามไม่มีกระเดือก
อ๋อจะโยกคอ
ก็ก็ก็โสด
ครับ
ใช่
หนูโสดมานานยังคะ
เกือบเดือนแล้วอะค่ะ
โอ้ก็ยัง
หรอ
เฟรชชี่
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือยังมีการแบบว่า เอ๊ะโสดหรือไม่โสดก็คือมีการง้องอนกันไปมาอยู่ถูกป่ะแต่ตอนนี้คือ
ก็มีค่อยๆจนมันเหมือนพยายามปรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้คือพยายามพยายามทุกอย่างแล้วมันไม่ได้เห็นผลนี้หรอ
ประมาณนั้นนะ
ถือว่าเป็นช่วงพัก
พัก
น้ำชาแต่เดือนกว่าเนี่ยมันยังบอกไม่ได้หรอก บางคนก็อุ้ยแบบหกเดือนบางทีกลับมาคุยกันอย่างเงี้ย
หรอว่าไม่น่าจะกลับแล้วนะ
มีมีไลน์มีไลน์มีไลน์มาคุย
บล็อกไลน์ไหมบล็อกไลน์เปล่า
โอ้ยไม่ไม่เราเราเราด้วยดี
ก็คือคุยกัน
อ๋อด้วยดี
ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้แบบโหไม่ได้
แต่ช่วงนี้มันมีข่าวมือที่สามเยอะมาก confirm เลยไหมว่าไม่เกี่ยวกับมือที่สาม
ไม่เกี่ยวไม่
อ่ะแล้วถ้าจะมีคนเข้ามาหาชาสเปคเป็นยังไง ประมาณไหน
เออคนคนต่อไปคนใหม่
ไม่ต้องตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าแบบ
เรียกว่าอะไรอ่ะต้องโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้อง
ควรจะโตกว่าน้ำชาปะ
ต้องโต
หรือว่าต้องเป็นสายปาร์ตี้เหมือนกันถึงจะได้แบบแบบเข้ากันได้
น่าจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยจะได้
ต้องต้องเป็นผู้ใหญ่ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องอย่าซีเรียสแบบเขาเรียกว่าอะไรโอเคคบกันแบบซีเรียสแบบเวลามีปัญหาอะไรปุ๊บคืออย่ามองว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสทุกเรื่องอะไรเงี้ยก็ต้องมองข้ามมันไปบ้าง
มองข้ามไปบ้าง
อย่าไปซีเรียสกับชีวิตมาก และตอนนี้น้ำชาพร้อมที่จะมีความรักใหม่หรือยัง
อุ้ย
หรือว่าเริ่มมองมองหรือยังอะไรยังไง
พร้อมไหมก็ถ้าเจอคนที่ใช่จริง ๆ แต่ต้องใช่จริง ๆ นะวงเล็บ
ระบุเพศไหมระบุระบุ
แต่ว่าไม่ระบุเวลาอืม
ทำได้ไหมทำได้ไหม
ทอมได้ไหมสมัยอยู่เรียนก็ทอมก็เยอะอยู่
ตอนนี้คุณ
อ่ะมาถึงช่วงคันไม้คันมือหน่อย มีช่วงนี้นี่เมื่อไหร่คะ
มีมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะต้น
ช่วงนี้มีตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
แต่ว่าพี่แฮนดี้เขาไม่ค่อยว่างไงมาบ้าง
ช่วงคันไม้คันมือ วันนี้เนี่ยเราพาไป
ไปค้นรถน้ำชาดีกว่า
น้ำชาดีกว่า
ชวบรถคันนี้แหละค่ะของคุณน้ำชา เราลองมาดูกันนะคะว่า ถ้าเปิดไปแล้วจะเจออะไรบ้าง เปิดแล้วค่ะ ข้างในรถคันนี้เนี่ยมันช่างน่านอนซะจริง ๆ มีหมอนนุ่มๆ และผ้าห่มอุ่นๆ ลายน่ารักน่ารักซะด้วย ว่าแล้วก็แอบเห็นกระเป๋าค่ะ ลองหยิบมาดูข้างในกันสักหน่อยดีกว่า โอ้โห เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทจริง ๆ ต้องทำงานหนักกันขนาดนี้ดูสิคะ บทละครก็มา แต่ความสวยก็ต้องมีนะคะ และเจ้าถุงนี้ล่ะ ลิปสติกแบรนด์ของคุณน้ำชานั่นเอง หมดหน้าที่ของแฮนดี้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้กลับไปคุยกันต่อในรายการเลยค่ะ
โอ้ย
เอาอะไรมีอะไรมีอะไร
มีโอ้โหเตรียม
อ่า
เยอะแยะ
ถุงเท้า
มีถุงนอนด้วยอ่ะ
นี่กางเกงในกระดาษนางก็มี
กางเกงในกระดาษก็มีด้วยเหรอไม่แต่เครื่องสำอางในรถเขาก็เยอะนะ ไม่กลัวแบบว่าตากแดดตากแดดแล้วเครื่องสำอางเสียเหรอ
อะไรนะ
ตากแดดเครื่องสำอางเสีย
ตากแดดเครื่องสำอาง
เขาบอกบนรถเครื่องสำอางมีเยอะเลย
เยอะเยอะมากอาจจะหนึ่งในนั้นอาจจะเสียไปแล้วแต่ก็ยังใช้หน้ายังไม่เป็นไรก็ยังใช้ดี
ก็ใช้ไปก่อน
แล้วหนูไปไหนมาไหนเองขับรถเอง
ไม่อะก็มีแบบมีคนขับรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ไปนู่นไปนี่
เราก็มีขับเองบ้างเวลาเจอเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย
นะนี่ทำงานทุกวันเลยน้ำชาแน่นมีอะไรอย่างอื่นที่ยังไม่ได้ทำแล้วอยากทำอีกมั้ย
อืม
เอ่อมีอะไรอีกไหม
อยากเป็นประธานาธิบดีหญิง แห่งสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เวอร์เวอร์เวอร์ไป
ใหญ่ไปปะใหญ่ไป
เออหนูอยากทำอะไรใน
ไม่ไม่นะจริงๆฉันก็อยากแบบท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเที่ยวเยอะๆแบบเดินทางฉันเป็นคนชอบแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ปีหนึ่งหนูจะออกเที่ยวกี่ครั้ง
ประมาณสี่สามถึงสี่ได้แล้วแต่อะไรเงี้ยประปรายแต่ก็จะไปกับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย
สนุกสนาน
จริงๆน้ำชาดูคือดูภาพลักษณ์เป็นคนที่เปรี้ยวมากแต่เราขออนุญาตหักมุมจริงๆอีกมุมหนึ่งของน้ำชาเธอชอบปฏิบัติธรรมมาก
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น
ปฏิบัติธรรม
คือปีหนึ่งคือไปปฏิบัติธรรมบ่อยหรืออะไรยังไงฮะ
คือเวลาไปก็ไปคนเดียวอย่างเงี้ยอย่างแบบไปไปเดินจงกรมไปอะไรเงี้ยปกติไปเขาก็ห้ามคุยกันอยู่แล้วอะคือเราจะเพื่อนไปทำไมเนี่ยเมื่อแบบโอเคอาจจะชวนบอกบุญกันบ้างก็มีตามไปบ้างแต่ส่วนมากก็จะไปคนเดียว
ไปที่ไหน
ติดต่อไปนอกคุณ
ไม่ไม่เลยใช่
ต่างจังหวัด
ที่ประจำคือที่ไหนครับ
ชาชอบไปที่วัดผานิตารามค่ะใช่ฉะเชิงเทรา
น้ำชาน้ำชาขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราด้วยน้ำชา ชีรณัฐนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกอันเลยตามเชียร์ทุกอันเลย
แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะคะน้อง
จริง
ขอบคุณค่ะ
มุ่งหน้าต่อไปไม่มีอะไรขวางกั้น
ใช่
ขอบคุณร้าน If It Is ทองหล่อ ยี่สิบสาม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้ด้วยนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่นะฮะอาทิตย์หน้านะครับตอน แปดโมงครึ่งทางช่อง สาม นะครับทางช่อง ยี่สิบแปด กับรายการปากว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในฐานะที่พี่เป็นหมอดูมา สิบสี่ ปีเนี่ยนะพี่ขอว่าให้น้ำชาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนชื่อเพราะพอน้ำชามันจะชินชา
ต้องเปลี่ยน
เป็นอะไรครับ
น้ำหลากไปเลย แล้วก็หลากหลายหลากวาไรตี้
เปลี่ยนเบอร์
หลากหลายวาไรตี้
น้ำหลาก
หลากหลายไปเลย